เลขไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์เช่นเคยนะ กับตัว All New Altis 1.6G ปี 2020 นะคะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้สภาพเดิมๆ สวยๆ กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 บาทเท่านั้นนะ เลขไมล์นะคะ 66,000 โลประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้า ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้าได้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว แล้วก็คันนี้มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ด้วย 2 จุดนะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แค่ 2.39%เท่านั้นเอง ใครสนใจ อยากได้รถคันนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก รับชมให้จบคลิปนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์เช่นเคยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะ เป็นโฉม All New เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กับตัวอันติส 1.6G ปี 2020 นะคะ คันนี้ได้เป็นภายในสีดำเลขไมล์แค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจกำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ลูกค้า แล้วก็เรทดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นที่ 2.39%เท่านั้นเองนะผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ อันติสนะคะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเพชรยนต์เลยอันดับหนึ่งทุกเดือนนะคะ แล้วก็รถนะคะเป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่นะ สามารถตรวจสอบจากเล่มทะเบียนได้เลยนะคะ หน้า 18 ไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 นะคะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ รายละเอียดของรถนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเนาะคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดิมแท้จากโรงงานป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 1ขอไข่ทอฐาน 1670 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ พวกสันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ลูกค้าส่วนไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วด้วยมาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยมีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคันนี้นะคะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดียวกับรถแคมรี่เลยนะคะ เป็นช่วงล่าง TNGA นะคะ แยกอิสระ4ล้อนุ่มนั่งสบายนะคะ ได้เป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะผ่อน 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัว All New ปี 2020 นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 66,000 โลนะ ไมล์ 66,000 โล ราคาค่าตัว 529,000 บาทนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานกระจกเดิมแท้ทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบด้วยนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆ รอยซีลรอยเชื่อมรอยต่อคือเดิมๆ จากโรงงานการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักแน่นอน สันเหลี่ยมคมนะคะ ตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคัน บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้นะคะคันนี้สภาพสวยๆพร้อมใช้ มือจับประตู4ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียม ตัวกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบ 2 ดอกเลยนะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ มีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับปี 20 นะคะ ภายในจะได้เป็นโทนสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้4บาน ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ คันนี้เขาติดตั้งไฟตัดหมอกมาเพิ่มให้นะคะ ลูกค้า ปุ่มเปิดไฟตัดหมอกก็จะอยู่ด้านข้างเลยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction เรียบร้อยแล้ว เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะ เครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ Air Auto นะคะ Airbag 7 ใบนะลูกค้า คันนี้ Airbag 7 ใบ ระบบกันลื่นไถลก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปี 20 นะคะ ที่ได้เพิ่มขึ้นมานะ ก็จะเป็นตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆสวยๆเลยคันนี้ เบาะหนังสีดำนะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศเป็นเบาะหนังรุ่น Bucket Seat นะคะ เบาะตัวเดียวกับรถแคมรี่เลยนะ ระบายอากาศได้ดีนุ่มนั่งสบายด้วยนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะ ตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆเลยนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างนั่งสบาย มีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้มาพร้อมกับตัวแอร์ด้านหลังนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะ ภายในเดิมๆนะคะ บอดี้กว้างนั่งสบายเลย แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ผ่อน 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อน 9,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้อีก 2 จุดนะคะ ลูกค้า ใครสนใจอยากได้รถอัลติสไมล์หลักหมื่นกิโลโฉม All New นะคะ ภายในดำคันนี้แน่นอนห้ามพลาดนะคะลูกค้า เพราะว่าสเปคนี้เหลือแค่ไม่กี่คันเท่านั้นนะ ถ้าเป็นปี 2019 ที่เป็นภายในสีเบจมีให้เลือกเยอะนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ภายในสีดำมีแค่ไม่กี่คันนะลูกค้ารีบทักมาได้เลยนะคะ รับรองว่าได้รถไปสภาพสวยพร้อมใช้แน่นอนนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับบอดี้ด้านหลังคันนี้ห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะบอดี้กว้างนะคะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราเอาที่ปิดมาปิดให้นะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยซีลเดิมจากโรงงานนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้ารอยเชื่อมรอยต่อที่นอกเหนือจากโรงงานทำมาเนี่ยคือไม่มีเลยนะโครงสร้างเดิมทั้งคันไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะพวกสปอร์ตเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะหรือว่าหัวน็อตนะคะ ตรงฝากระโปรงด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่ารอยเข็บเขยื้อนเลยนะ แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจกำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะ แล้วก็ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะ แนะนำเลยนะ ลูกค้าเดิมๆสวยๆคันนี้ มาดูกันต่อแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงรถปี 20 นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดรอยไขรอยเขียบเขยื้อนนะคะ บอดี้ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำนะคะ ภายในสวยๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ภาษีหมดอีกทีกันยาปี 68 นะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานด้วย โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบกุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจก็รีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องยนต์ขนาด4สูบ1,600 ซีซี125 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะอึดถึกและทนมากๆนะคะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประมาณ 16 กิโลลิตรนะลูกค้าภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ซีลเดิมๆนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะ พวก part อะไหล่สติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆนะคะ มีติดอยู่ครบเลยนะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน หัวน็อตตรงแก้มด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ไม่มีรอยถอดรอยไขรอยขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ คือครบเลยนะลูกค้าคันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานติดต่อมาหานัดได้นะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้ก็เป็นตัว All New Altis 1.6G ปี 2020 นะคะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์นะ สามารถเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ เรื่องการเช็คระยะนะคะ การเคลมเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ การันตีโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย ราคาค่าตัวนะคะ 529,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ 66,000 โลนะ รถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียว กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบนะคะ คันนี้ผ่อน 9,000 เท่านั้นนะ เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.39%เท่านั้นเอง ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้นะ ช่วยทุกคันดันเพจแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็จากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ